ดูเจ้าแฝดมาแต่วันเลยเจ้าแฝดนี่ทำไม ถึงไล่กันก็ไม่รู้ เนี่ยแฝดนะเนี่ย แต่ทำไมขี้โกงกัน ไม่เข้าใจเลยแฝดทำไมไม่รักกันเลย น่ะ เนี่ยแฝดนะเนี่ย ดูดิ พอดีเก็บออกไปไว้ให้ เข้ามาแต่ วัน เนี่ยแฝดนะเนี่ย เคยเห็นตั้งแต่เล็กๆดูหวงกันกินน่ะดูดิ ดูดิ อุ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่เข้าใจ แม่ก็ตัวไม่ใหญ่นะดูดิแม่ อ้าวแม่ไล่ละ เจ้าแฝดก็ไล่กันแม่ก็ไล่ละ นะ ทำไมหวงกันไม่เข้าใจเลยแฝดนั่นน่ะ นะ ไม่น่าจะหวงกันนะ ตัวนั้นตัวผู้หรือเปล่าตัวที่ยืนอยู่นะ ตัวที่ไม่กินน่ะ ดูที่เห็นเขาเขาไหม ตัวผู้นั้นน่ะ เห็นเขาหน่อยๆเขาเพิ่งเริ่มจะออก ตัวผู้ไม่น่าจะห่วงโอ้ยตัวไอ้แฝดไม่น่าจะห่วงกันทำไมห่วงกันก็ไม่รู้ วันนี้เก็บออกให้กินแต่เช้าออกเก็บออกแต่วัน นานๆนะถึงจะเห็นเขามาทีหนึ่งแฝดเนี่ย เขาไม่มาทุกวันนะ แต่ว่า พวกอื่นนะจะมาทุกวันเนี่ยแต่แฝดนี่ บางครั้งก็เห็นบางครั้งก็ไม่เห็น เยอะๆแบบนี้ไม่น่าจะห่วงกัน เนี่ย มันก็เยอะอยู่นะน่ะ แอปเปิลน่ะที่เก็บออกไปไว้ให้อ่ะ แต่ยังห่วงกัน อีกหน่อยก็จะไม่ค่อยเห็นเขาแล้วนะเพราะว่า มันเข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงเนาะทีนี้มันมืดเร็ว มันมืดเร็วแล้วมันก็4 โมง 5 โมงนี่มืดอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยเห็นเข้ามา ช่วงเข้ามาน่ะ เพราะว่ามันมืดเร็วไง ถ้าเขาไม่มาตอนกลางวันน่ะจะไม่ค่อยเห็นเขา แต่ว่าตอนเช้าอ่ะแอปเปิลจะหมดทุกวันแหละ พูดถึงอ่ะ เนี่ยอย่างนี้เห็นไหมถ้าเข้ามากลางวันอย่างนี้จะเห็น แต่ถ้าเข้ามาตอนที่ใกล้จะมืดเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเขา เพราะว่ามัน มืดเร็ว แต่ก่อนมัน3 ทุ่มมันก็ยังไม่มืดเนาะ แต่หลังๆมาน่ะเพราะว่ามันเข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงอ่ะมันมืดเร็ว มันก็จะ ไม่ค่อยเห็นเขา เนี่ย ตอนนี้ก็เดือน จะไปปลายเดือนกันยาแหละนั่นเห็นไหมแม่ก็ไล่เขานะ แม่ก็ไล่เขานะเขาไล่อีกตัวหนึ่งแต่แม่ก็ไล่เขาเหมือนกัน นั่นแหละ นี่แหละเขาเรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะ เขาไล่ตัวหนึ่งแม่ก็ไล่เขาเหมือนกัน แต่ก่อนเห็นเนี่ยเล็กๆยังเท่าลูกหมานี่ เพราะว่าวิ่งตามก้นแม่น่ะ เนี่ย จะแฝดเนี่ย เริ่มโตแล้ว ยังไม่ถึงปีเลยนะ ยังไม่ถึงปี เดือนไหนช่วงเดือน น่า จะช่วงมิถุนาหรือเปล่า ไม่กี่เดือนหรอกที่เห็นเขาอะ ต้องดูว่า เราถ่ายคลิปไว้ไง ต้องดูว่ามันช่วงเดือนไหนที่เราโหลดคลิปนั้น เห็นตั้งแต่เล็กๆนั่นน่ะ เจ้าแฝดเนี่ย ดีนะวันนี้เก็บแอปเปิลให้เร็ว ปกติเราจะเก็บแล้วนะ3 โมง 4 โมงแล้วนะ ใกล้ๆเวลาเขาจะมานะ แต่วันนี้เราเก็บให้แต่ เช้าอยู่นะเร็วอยู่นั่นมาอีกแล้วตัวหนึ่ง นั่นนั่นดูดินั่น ดูดินั่น มาอีกแล้ว นั่นอย่างนั้นเลย ไล่ละ ตอนนั้นก็ไล่ละนั่นอีกตัวหนึ่ง นะ ดูไล่อีกแล้ว นี่ตัวนั้นดูจะไปไล่เขาอีกแหละ ตัวนั้นก็ไม่กล้าแล้วทีนี้ดู นะ ดูไล่เขา อุ้ยเนาะ ดูไล่เขาดู อุ้ยไม่เอาเลยนะน่ะ ไม่เอาไม่ให้ตัวนี้เข้าใกล้เลยนะ ไล่อย่างเดียวเลยดูดิ ไม่กินเลยอ่ะ ดูเขาไล่เลยอ่ะ ดู ไม่ให้ใกล้เลยอ่ะ อุ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะห่วงกินจังเลย เนี่ยตัวนี้เข้าใกล้ไม่ได้เลยอ่ะ ลูกเขาหรือเปล่ามันล่ะไม่รู้นะ อาจจะเป็นลูกสมัยไอ้ลูก เก่าเขาหรือเปล่า เนี่ยไม่ให้เข้าใกล้เลยอ่ะ แปลกมากดูดิ ดูนั่นนั่นนั่น ไล่เขา ยืนใกล้ๆก็ไม่ได้ ยืนใกล้ๆก็ไม่ได้ไล่หนีเลยอ่ะ นะ เลยอดกินเลยตัวนั้น นะ เหลือ2ตัว แสดงว่าวันนี้ก็จะวนไปวนมาอยู่นี่แหละ เพราะว่ามาแต่วัน วันนี้ เดี๋ยวก็มีมาอีก ไล่เขาหนีไปแล้ว แปลกมากเลย ไม่ให้กินด้วย ทั้งๆที่แอปเปิลก็เยอะแยะนู่นนะ ไม่ให้เข้าใกล้เลยอ่ะ แอปเปิลมีแต่ลูกใหญ่ๆด้วยก็เลยแบบว่ามองเห็นชัดเลย มันจะไม่เหมือนไอ้นั่นอ่ะสาลี่มันลูกเล็กไง แต่นี้เป็นแอปเปิลมีแต่ลูกใหญ่ๆเราเก็บมาให้อ่ะ เดี๋ยวก็มีมาอีกนะเนี่ย ยืนมองเดี๋ยวก็มีมาอีก ไม่ค่อยกินอย่างเงี้ย อุ้ยห่วงมากเลยแต่ตัวเองก็หนีไปด้วยนะ เหลือลูกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวหนึ่งไปละ เนี่ย แอปเปิลมันลูกใหญ่มันต้องกัดครึ่งนะ เพราะว่าแอปเปิลลูกใหญ่มาก แอปเปิลแถวหน้าบ้านนี่แหละนะแถวข้างหน้าข้างหลังเขาอะ เราเก็บมา เราเขย่าลงแต่ว่า ทีนี้ ว่ามันอยู่ในป่าไงก็เลยเก็บออกมาข้างนอกให้เขา ประมาณนี้เลยเพราะว่าบางตัวเขาในป่าเขาหาไม่เจอเงี้ย เลยเก็บมารวมกัน นะมองแสดงว่าจะมีตัวอื่นมา มองอยู่นะ เฮ้ยตัวนั้นเลยไม่ได้กินเลย โดนไล่ นะ มองแสดงว่าจะมีตัวอื่นมาอีก ก็เลยมองมันมาแต่วันเชียววันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมง บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งมาแต่วันเลย ดูเขากินเพลินๆดูเขาต้องกินเคี้ยว ต้องทำให้แตกอ่ะต้องประมาณ3เพราะว่าลูกใหญ่มากแอปเปิลอ่ะ น่าจะประมาณ 3-4 ครั้งหน่อยนึง ถึงจะหมดลูกนึงอ่ะ ลูกใหญ่แอปเปิลลูกใหญ่ หวงกันกิน ตัวนั้นเลยไม่ได้กินด้วยเลย นี่เลย ใบไม้ก็เริ่มที่จะร่วงแล้วนะ ใบเริ่มที่จะเหลืองเห็นไหม หน้าบ้านในต้นเมเปิลนี่ก็เหมือนกันเห็นไหม ใบเริ่มที่จะเหลือง เริ่มที่จะร่วงแล้ว เพราะมันเข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว